คิงออโต้ฮะเชียงราย อี ซี ยู ขับรถส่งเข้าประกวดครับแข่งบีครับต้นเลสซิ่งครับเชียงราย เป็นอันดับ ชนะชิงหนึ่งครับแพ้ชิงที่สามครับ ระหว่างนี้ครับขอเรียนเชิญครับท่านนักแข่งที่ได้ถ้วยอันดับหนึ่งถึงสี่ทุกรุ่นครับย้ำครับอันดับหนึ่งถึงสี่ standby บริเวณ โพเดียมเวที
ที่ได้รับแน่นอนนะ พร้อม
เย้เย้ซ้ายยาวๆขวาไปเลย ซ้ายไป
เฮ้
โอ้
ย
หลับไป